สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ <coughs> วันนี้จะมาขอรีมิรีวิวมีดสักเล่มนะครับ ฝัก พี อี ครับ มีที่ล็อกเข็มขัดเรียบร้อยครับ ฝักแน่นครับ เสร็จแล้ว <coughs> ก็มาดู ตัวมีด <coughs> นะครับ ทิ้งผิวไฟด้านสันนะครับ ผิวไฟนะครับ ดูครับ ปลายไหว้ นะครับเขาเรียกปลายไหว้นะครับ คล้ายๆกับปลายสปาต้านะครับ <coughs> ด้ามไม้ประดู่ครับ <coughs> ปลอกคอสแตนเลส นะครับปลอกคอสแตนเลส <coughs> ความยาวใบมีด สิบสี่ นิ้วครับ สิบสี่ นิ้วนะ ความกว้าง หนึ่ง นิ้วห้าหุน นะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ <coughs> ด้ามยาว เจ็ด นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ คมตรงดีครับ สันตรงครับ ด้ามก็เคลือบแลก ลงเงา นะครับ รักษาผิวเนื้อไม้นะครับ สวยๆครับ เรามาดูคมนะครับ <coughs> อ๋อทำจากเหล็กตะไบนะครับ ลืมบอกนะครับ เหล็กตะไบขึ้นชื่อเรื่อง คมนะครับ คม เฉียบๆอยู่แล้วนะครับ <coughs> ผมเปิดคมเอาไว้ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> แล้วก็มาดูนะครับ หวานๆเลยครับ โค้งได้ไหม ได้ครับ โค้งอีกที่ ได้ครับ โค้งนะครับ โค้งตัว เอส นะครับ สบายเลยครับ ครับ ผมลอง โกน ขนหน้าแข้งนะครับ ขาดกระจุยครับ โอเคครับ ทักมาก่อนได้ก่อนนะครับ ทักทีหลังได้ทีหลังครับ ทักเบอร์โทรเบอร์ LINE มาที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม